ตอนดาวตกและดาวหาง
ว้าว ตื่นเต้นจังเลย ฝนดาวตกคราวเนี้ยสิบปีถึงจะมีสักทีเลยนะเนี่ย
อืมอืมน่าตื่นเต้นนะ
ลิปดา อย่าแอบกินขนมก่อนสิ
อืมนิดหน่อยเองนะโพล่า
เอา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 ลิปดาโพล่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันสิฝนดาวตกจะเริ่มแล้วนะ
ว้าวอุปกรณ์เพียบเลยอะเอาไว้ทำอะไรเหรอคะอาจารย์กั๊ก
ก็เอาไว้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนอาจารย์ที่ต่างประเทศดูแบบ real time ยังไงล่ะ
โอ้โห เจ๋งไปเลยครับ
เอาเริ่มแล้วนะ
ว้าวเพียบเลยเพียบเลย
ไม่ต้องเสียงดังก็ได้นะลิปดา เดี๋ยวก็เข้าไปข้างในกล้องของอาจารย์กั๊กหรอก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก
ว่าแต่อาจารย์กั๊กคะถ้าดาวตกลงมาเยอะแบบนี้จะตกใส่บ้านใครหรือเปล่าคะ
โอ้ลิปดาเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะ ดาวตกน่ะเป็นก้อนหินที่ลอยมาจากอวกาศตกลงมาบนโลก พอเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกก็จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลกจนลุกไหม้ทำให้เราเห็นได้ยังไงล่ะ แล้วก็จะลุกไหม้จนหมดไม่ตกมาถึงพื้นได้หรอก
ว่าฉลาดนะโพล่า
มันก็ไม่อย่างนั้นทั้งหมดหรอกนะโพล่า
เอ๊ะไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับ
ไงล่ะถ้าเป็นอวดรู้พลาดเลยพลาดเลย
ที่โพล่าอธิบายเรื่องดาวตกนะถูกแล้วล่ะนะแต่ถ้าหินหรือวัตถุที่ตกลงมามีขนาดใหญ่จนลุกไหม้ไม่หมดมันก็จะตกลงบนพื้นโลกได้นะซึ่งเราก็จะเรียกว่าอุกกาบาตและหลุมที่เกิดจากอุกกาบาตก็มีขนาดใหญ่มากเราเรียกว่าหลุมอุกกาบาต อย่างหลุมอุกกาบาตเบรินเจอร์ที่สหรัฐอเมริกามีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโลเมตรเชียวนะ หรือบางทีก็กลายเป็นทะเลสาบไปเลยอย่างหลุมทะเลสาบเคลียร์วอเตอร์ก็มีนะ
โอ้โหจริงเหรอครับเนี่ย
เหมือนในหนังหลายๆเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อาจารย์กั๊กครับดาวตกนั่นมันอะไรนะครับไม่เห็นหายไปสักที
โอ้ยนั่นไม่ใช่ดาวตกครับเขาเรียกว่าดาวหางต่างหาก
ดาวหางเหรอ
ดาวหางเหรอ
ครับดาวตกก็คือก้อนหินที่ตกลงมาบนโลกส่วนดาวหางเป็นก้อนน้ำแข็งที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะครับ
เอ๊ะเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วไฟลุกแบบนั้นไม่ละลายหมดเหรอครับ
ที่เห็นอยู่นั้นไม่ใช่ว่ามันกำลังลุกไหม้อยู่หรอกนะครับเราลองมาจำลองดาวหางกันดูดีไหมจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ดีครับ
ดีค่ะเราจำลองดาวหางได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับไม่ยากเลยด้วย
งั้นทำกันเลยครับ
งั้นทำกันเลยค่ะ
ความจริงในอวกาศเนี่ยอากาศเย็นมากทำให้เกิดก้อนน้ำแข็งอย่างดาวหางได้ในการทำดาวหางจำลองเราจะใช้น้ำแข็งแห้งด้วยเพราะงั้นต้องสวมถุงมือหนาเพื่อความปลอดภัยนะถึงจะบอกว่าดาวหางเป็นก้อนน้ำแข็งแต่ก็มีหลายๆอย่างผสมอยู่เยอะเช่นเศษฝุ่นเศษหินทรายและก็แอมโมเนียและก็ยังมีพวกสารอินทรีย์อีกด้วยเราจะใช้ซีอิ๊วแทนกันนะและที่ขาดไม่ได้ก็น้ำนี่ไง เริ่มด้วยผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วจึงใส่น้ำแข็งแห้งลงไปจากนั้นก็จับให้เป็นรูปร่างอย่าลืมสวมถุงมือหนาๆนะเด็กๆเพราะน้ำแข็งแห้งน่ะเย็นมากแค่นี้เราก็ได้ดาวหางจำลองแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ ดี ไอ วาย ง่ายนิดเดียว
ก็ดูเหมือนก้อนหินธรรมดาเลยนะคะ
แล้วทำไมเราถึงมองเห็นมันเป็นดาวหางได้ล่ะครับถ้ามันไม่ได้ลุกไหม้
เพราะว่าดาวหางจะโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์เมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้น้ำแข็งระเหิดกลายเป็นแก๊สซึ่งแก๊สนี่แหละที่สะท้อนแสงอาทิตย์ทำให้เราเห็นเป็นหัวและหางของดาวหางยังไงล่ะยิ่งใกล้ดวงอาทิตย์หัวก็จะยิ่งใหญ่หางก็จะยิ่งยาวและหางของดาวหางก็จะชี้ไปทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
ยังไงครับเด็กๆคงจะได้รู้จักความแตกต่างของดาวตกอุกกาบาตและดาวหางกันแล้วใช่ไหมครับดาวตกก็คือก้อนหินที่ตกลงมาบนโลกและเสียดสีกับชั้นบรรยากาศจนลุกไหม้ ถ้ายังลุกไหม้ไม่หมดและตกลงบนพื้นโลกก็จะเรียกว่าอุกกาบาต ส่วนดาวหางก็คือก้อนน้ำแข็งที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ พูดถึงดาวที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นอกจากดาวเคราะห์กับดาวหางแล้วก็ยังมีดาวเคราะห์น้อยซึ่งเป็นก้อนหินขนาดใหญ่แต่เล็กกว่าดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสกับดาวเคราะห์แคระที่มีแรงโน้มถ่วงของตัวเองแต่ไม่มีแรงดึงดูดพอสำหรับสิ่งที่อยู่รอบอย่างดาวพลูโตที่เคยเป็นดาวเคราะห์ปัจจุบันก็ถูกเปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์แคระแล้วนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องดาวหางและดาวตกจากการ์ตูนกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองเปรียบเทียบความเหมือนความต่างระหว่างดาวหางกับดาวตกดูนะคะ โดยงานนี้ผู้ปกครองต้องช่วยเช่นเคยค่ะ โดยให้เด็กๆไปหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาเพื่อเราจะทำผังเวนไดอะแกรมกันค่ะ โดยผู้ปกครองเป็นคนเขียน ส่วนเด็กๆคอยแสดงความคิดเห็นนะคะแรมยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ดาวหาง โคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ดาวตกไม่ได้ไปโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆลองคิดเพิ่มให้ครบห้าข้อนะคะ และตรงกลางเด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าดาวหางกับดาวตกมีอะไรที่เหมือนกัน และอย่าลืมตกแต่งแผนผังให้สวยงามนะคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานเสริมทักษะหน้า ห้าสิบเอ็ด ขึ้นมาค่ะ โดยถ้าเด็กๆเจอสระอา ให้ระบายคำที่ผสมด้วยสระอาด้วยสีแดงค่ะ และถ้าเจอสระอะ ให้ระบายคำที่ผสมด้วยสระอะเป็นสีเหลืองค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ ก่อนทำใบงานต่อไป เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนการนับลดทีละห้าก่อนนะคะ
ต่อไปเรามานับลดลงทีละห้าจากดินสอจำนวนเริ่มต้น ยี่สิบ แท่งนะคะ จาก ยี่สิบ ลดลง ห้า เหลือ สิบห้า จาก สิบห้า ลดลง ห้า เหลือ สิบ จาก สิบ ลดลง ห้า เหลือ ห้า น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนลดลงทีละห้า โดยเริ่มต้นจาก ห้าสิบ ลองคลิกเลือกคำตอบกันดูนะคะ
เด็กๆทบทวนการนับลดแล้ว ให้เด็กๆหยิบหนังสือชุดล่องรอย แล้วเปิดหน้า ห้าสิบสาม ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆช่วยกันนับดาวลดครั้งละห้า แล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ใบงานสุดท้ายแล้วค่ะ ให้เด็กๆหยิบชุดหนังสือล่องรอยขึ้นมาแล้วเปิดหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ โดยจะให้เด็กๆดูดาวหางและดาวตกในภาพ แล้วขีดกากบาททับตัวเลข แสดงจำนวนดาวที่กำหนดให้ในพื้นที่ต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูที่ข้อ เอ กันเลยค่ะ เขาให้เราหาดาวหางที่อยู่ในพื้นที่วงกลมว่ามีทั้งหมดกี่ดวง มาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้สี่ แสดงว่ามีดาวหางอยู่ในพื้นที่วงกลมทั้งหมดสี่ดวง เด็กๆลองดูคำตอบข้างล่างสิคะ ข้อไหนคือเลขสี่คะ คำตอบคือข้อขอไข่ไงล่ะคะ กาลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อ บี ค่ะ เขาให้หาดาวหางที่อยู่ในพื้นที่ที่สามเหลี่ยมวงกลมและสี่เหลี่ยมทับซ้อนกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง นับได้สอง แสดงว่ามีดาวหางอยู่ในพื้นที่นี้ สองดวงค่ะ เด็กๆลองดูคำตอบด้านล่างสิคะ ว่าตรงกับข้อไหน เลขสองอยู่ที่ข้อขอไข่ค่ะ กาลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ ครูแอมเลือกข้อ เอฟ ขึ้นมาค่ะ เด็กๆลองดูพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ เขาถามว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมีดาวตกกับดาวหางรวมกันทั้งหมดกี่ดวงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับได้เจ็ด แสดงว่าดาวหางและดาวตกรวมกันได้เจ็ดดวงค่ะ เด็กๆลองดูคำตอบด้านล่างสิคะ อันไหนคือเลขเจ็ดคะ ข้อขอไข่ไงล่ะคะ กากบาทลงไปเลยค่ะ เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่เหลือลองทำเองนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานเข้าไลน์กลุ่มห้องเรียนครูแอมด้วยนะคะ